เมื่อนึกถึงจังหวัดน่าน เราก็จะนึกถึงวิวทุ่งนาและป่าเขา แน่นอนว่าไม่ใช่การมาครั้งแรก ถึงแม้เราจะมากันหลายครั้งแล้ว แต่เราก็ยังอยากจะมาที่นี่อีก และการมาน่านครั้งนี้ก็ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆ คือเราไต่เขามากับเจ้าสองล้อ แต่ความโชคดีของเราตั้งแต่ขึ้นดอยมา เรายังไม่เจอฝนเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่หมู่บ้านเล็กๆบนดอยสกาด ไปกิน ไปอยู่ ไปสัมผัสชีวิตที่เรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ ที่บ้านไม้หลังหนึ่ง ตกแต่งน่ารัก อยู่ท่ามกลางภูเขาสลับซับซ้อนมองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา สูดอากาศดีๆ กินอาหารอร่อยๆ เหมือนมีแม่มาทำให้กิน บรรยากาศเงียบสงบและอบอุ่น ที่นี่ ลุงหมานโฮมสเตย์ดอยสกาด เริ่มต้นวันนี้ด้วยการไหว้พระขอพรนะคะทุกคน จริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วแหละเวลาเรามาออกทริปกันไกลๆนะคะ
ติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สามสิบเอ็ดครับ
ทางวัดกิโลกรัมละ
ไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ดอยสกาดนะคะ ใช้เวลา หก ชั่วโมงในการเดินทางเลยนะคะ ระยะทางแค่ สามร้อย กว่าโลเอง เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ตามมาติดๆจ้า แต่อดกินน้ำอ่ะ ร้านปิดแล้ว ใกล้ถึงที่พักแล้ว อีกหนึ่งชั่วโมง ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ถึงแล้วนะคะ ลุงหมานโฮมสเตย์
แล้วแต่เลือกให้ให้ติดก่อนเลยคนท้อง
ถึงแล้วนะคะลุงหมานโฮมสเตย์
มีร้าน มีร้านกาแฟใหม่
อากาศดีมากแต่ไม่มีหมอกแล้วก็ไม่หนาวเลย
เครื่องโคตร เครื่องแพง
แล้วเราจะเดินทัวร์รอบๆบ้านกันนะคะ ที่นี่นะคะจะมีห้องพักทั้งหมดสี่ห้องค่ะ จะเป็นบ้านสองหลังที่สร้างให้หันออกมาเห็นวิวเดียวกันทั้งหมดนะคะ ซึ่งการออกแบบนี้ลงตัวมากๆเลยค่ะ หลังนี้จะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ถ้าใครมากัน สามสี่ คนเนี่ยก็เหมาหลังได้เลย หรือถ้ามากันแค่สองคนเนี่ยก็สามารถแบ่งชั้นได้ค่ะ ถัดมาชั้นบนสุดนะคะ จะเป็นบ้านไม้สองห้องนอนค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนบ้านหลังเดิม แถมยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่กว้างขวาง ไว้ให้เรานั่งกินข้าว นั่งชิล ถ่ายรูปเล่นกันค่ะ
อาหารอีกประมาณ
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะคะ
น่าจะเสร็จใกล้เสร็จแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
ว้าว มีเหมียวเหมียวด้วย ชึบชึบ ชึบชึบ เราอยู่ชั้นล่างเลย ชั้นล่างสุดเลย ลงไปอีกชั้นหนึ่งเว้ย นี่นะคะ ทั้งหมดสามชั้นที่เราอยู่กัน ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เป็นไงบ้าง ในห้องนะคะ ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ครบเลย มีมุ้งด้วยนะคะ แถมยังมี ไวไฟ ด้วย แต่จะไม่มีแอร์นะคะ ก็จะมีเป็นพัดลม แต่เราแทบจะไม่ได้ใช้เลยแหละ เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นสบายมากๆ ถึงบ้านพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บของแล้วจะขึ้นไปกินข้าวกันข้างบน วันนี้มีขันโตกด้วยนะ ถ่ายรูปเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว ได้เวลามื้อเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน เป็นยังไงบ้าง นี่คือ เจ้าถิ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูชั้นบนกันบ้างนะคะ
แต่มีกยสิบห้านะคะ แต่เป็นแบบ
นี่ ข้างบนเป็นแบบ ห้องใหญ่ เดินมาแค่สามชั้นเหนื่อยมาก นี่ก็จะมี หลายห้อง อันนี้คือ มีอ่างล้างมือด้านนอกด้วยนะ ชั้นบนสุดนี้กี่ห้องคะ
มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ
สอง
นอนได้ห้าคน
เออแล้วก็มีระเบียงกว้างๆตรงนี้ ไว้รับประทานอาหาร
พื้นที่ส่วนกลางนี่คือไว้ทานอาหารเย็นกับเช้าอะค่ะ
อืมไง
หวานเจี๊ยบ
บานเจี๊ยบนี่ท่ามกลางวิวเขา มีลมเย็นๆเบาๆ เบานิดนึง
ก็สมกับที่ล้มแปะมาตั้งสองทีละ
และนี่ก็เป็นมื้อเย็นของเรานะคะ
มาเลยนี่เลย
นี่มื้อเย็นของเรานะคะ จะเป็นชุดขันโตกแบบนี้ ผลไม้พร้อมข้าวพร้อม ตอนนี้รอทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน นี่ก็จะมีไข่เจียวหมูยอทอดนะคะต้มจืด
ใครบอก กูเนี่ย ไม่จริงหรอกเรื่องจริงวันนั้นเกือบเกือบตายโบไม่อยู่อะ
มีน่องไก่ทอดมีน้ำพริกหนุ่มปลาทอด
โบบอกก็เห็นติดโค
แคบหมูนะคะ
ว้าว ไม่มีข้าวนะคะ มีแต่เก่า
อืม
อืมแบ่งกัน แจกจานแจกจาน ไปขอเขาใหม่เหรอ เอ้ยใส่เกลือ
กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูวิวสวยมากเลย อิ่มจุก ที่นี่นะคะ เขามีกฎว่าสามทุ่มห้ามส่งเสียงดัง ตอนนี้ตอนนี้เราคุยกันแบบกระซิบกระซิบ กระซิบแบบ
กระซิบกระซาบ
กระซิบแบบก้มหน้าก้มตา
คุยเรื่องปลาทองกันอยู่
ทุก ทุกคนก็คือคือคือคุยกันในไลน์
ตรงนี้
ก้มหน้าก้มตาเพราะเขางดใช้เสียงนะคะ ที่นี่ทุกคนก็เลยต้องเขี่ยโทรศัพท์กันไป วันนี้พระจันทร์สวยมากเลย Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้เช็คอินบนยอดเขา
เช็คอินชมบรรยากาศ
อืมไร้หมอกเนี่ยแดดดี เมื่อคืนนะคะ เกิดเหตุนิดนึง ตกบันไดอ่ะ เจ็บไปหมดเลย น่าจะประมาณสี่ขั้น แล้วก็กางเกงขาดด้วยไม่รู้ว่าโดนอะไรขูด โดนอะไรขูดก็ไม่รู้เนี่ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เราใส่ถุงเท้าเมื่อวานนี้ แล้วชั้นล่างสุดก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ย เขาไม่ได้ติดแถบเทปกาวแบบเนี้ย เนี่ยกันลื่นนะคะ ทุกขั้นที่ลงมาจากชั้นสามอ่ะ ก็จะติดหมดเลย พอมาถึงชั้นนี้ปุ๊บ ตึ๊บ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 ลงไปเลย เจ็บมาก ลุงหมานก็คือเจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้ที่ออกแบบแล้วก็สร้างบ้านไม้หลังเล็กๆนี้ขึ้นมา ทิ้งไว้ให้ลูกได้ดูแลต่อ โดยมีแม่จะเป็นคนทำอาหารอร่อยๆไว้ต้อนรับผู้มาเยือน และลูกของลุงก็ยังออกแบบพัฒนาต่อยอด ดูแลที่นี่เป็นอย่างดี ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ห้องน้ำที่นี่ก็ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ นี่ มีที่ให้เราแบบนั่งเช็คอินด้วย
ใส่ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
อืม อืมหอมมากเลย อาหารที่นี่ก็มีเตรียมให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะชาหรือว่ากาแฟ แต่เราต้องมาดริปเองอยู่ดี จะได้กินละ หอมมากๆเลยค่ะ เช้านี้นะคะ เจ็ดโมง กินข้าวกันตรงเวลามากเลย
เจ็ดโมงครึ่ง
จะแปดโมงแล้ว
จะแปดโมงแล้ว
อ๋อ จะแปดโมงแล้ว
ล้อฟรีเหรอ
อาหารเช้าวันนี้เป็นอะไรบ้างคะ
เอ้ยมองไม่ได้มองมองเรื่องบัง
อะไร
พริกไทยดิ
อ๋อ ก็จะมีข้าวต้ม
ต้มเห็ดหอม
ข้าวต้มเห็ดหอมนะคะ
ไข่ลวก
อ่าอะโวคาโดด้วย
อะไร
อันนี้น่าจะเป็นผัดผัก แล้วก็ขนมปัง
กับตอนขับมาล่วงอยู่ตามถนนเต็มเลย
นมมันมาออกเปรี้ยว
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยตั้งแต่มื้อเมื่อคืน มื้อเช้าก็อร่อย
น้ำสลัดป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นมมันนม นมข้นหวาน
อืมมันดุมากเลย
ใส่ไว้อยู่แล้วอ่ะ
อุ๊ย
ด้วงครีมสองแถบ
นี่ ดูสิน่ารักมากเลยอ่ะด้วงครีม ลายสวยด้วย เข้ามาอยู่ในบ้านได้ไง เมื่อคืนเขาน่าจะบินมาตามแสงไฟแล้วก็มาหลบตัวอยู่ในเก้าอี้ไปทุกคน พร้อมจะลุยกันต่อแล้วนะคะ สัมภาระเยอะมาก ไป เจอกันสถานีต่อไป อีกสามนาทีเก้าโมงนะคะ สมาชิกลูกทัวร์ รอฟรี อันนี้เริ่มแบบเก็บของกันแล้วนะคะ อุ่นเครื่องด้วยกัน กินกิน snack ก่อนไป
ไก่ไก่
ทำไมที่นี่ถึงมีมีแต่สีดำเนาะแมวก็สีดำหมาก็สีดำ วันนี้เราจะส่งตัวแทนไป เส้นแอดูโรนะคะ เพื่อเก็บภาพมา นี่ทีม <laughs> อันนี้ทีมงานผู้เสียสละของเรา ไม่ต้องเดินไปหาโดรนกันอีกต่อไปแล้ว หัวหน้าทัวร์มารับแล้วมารับลูกทัวร์
แต่ต้องไปจอดล้อข้างล่างก่อน
ตรงเออตรงนี้มันแย่ไม่ได้เก้าโมงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้รถพร้อมเดี๋ยวรอน้ำแข็งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางลงไปกันที่บ้านกอกจูนค่ะ แต่ระยะทางที่เราจะไปถึงดอยเสมอดาวเนี่ยใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงเลยนะคะ เราไปดูทุกคนพร้อมกันแค่ไหน
เฮ้ยเพื่อนเบียร์หมดจังวะ
ร้อนไหมคะ สมาชิกเยอะขึ้นดูอบอุ่น อบอุ่นมากคือตอนนี้ร้อนเปรี้ยง
เมื่อคืนนะคะก็ถือเป็นค่ำคืนแห่งการพักผ่อนอย่างเต็มที่เลยค่ะ ร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการขับขี่มาเป็นระยะทางไกลนะคะ ก็ถือว่าได้ชาร์จแบตกันเต็มที่แล้วค่ะ และสำหรับนักเดินทางท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านพักที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกบนดอยสกาดก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะ และเส้นทางสายใหม่ที่พวกเรากำลังจะไปนั้นจะเป็นยังไง ไปติดตามกันใน อี พี หน้านะคะ เราพบกันค่ะ บ๊ายบาย